เมื่อวานเมื่อวานเลยเพิ่งเห็น <laughs> พูดได้ไหมสี่ล้านจะทำได้ยังไงครับทำไม่ได้ อ่ะวิธีคิดง่ายๆค่าโครงสร้างค่างานก่อสร้างอ่ะตารางเมตรหนึ่งแบบทั่วๆไปอ่ะก็หมื่นห้าแล้วอ่ะ แล้วอีบ้านนั้นอ่ะกี่ตารางเมตร จริงๆเพจเราเนี่ยบอกราคาที่ จริงนะครับไม่ได้แบบว่าขี้โม้ว่า อันนี้ไม่กี่บาทไม่กี่บาทไม่กี่บาทแล้วพอทำจริงทำไม่ได้อย่างเงี้ย เมื่อวานเมื่อวานเลยเพิ่งเห็น <laughs> พูดได้ไหม
อยากรู้เหมือนกัน
เออเมื่อวานเห็นใน
โอเค
Facebook แชร์กันนะครับที่มีเพจเพจหนึ่งลงรูปบ้านที่ render สวยๆเป็น ทรี ดี แล้วบอกว่างบสี่ล้านนะครับ
อันนั้นคือ ทรี ดี ใช่ไหม
ทรี ดี
ยัง ทรี ดี อยู่ สี่ล้านความหมายเขาคือหรือแค่ค่าออกแบบเป็นไปได้ไหม
ข้าวแบบสี่ล้านก็แพงไป
หรือเขาแค่พูดคลุมเครือหรือเปล่า
ไม่มันทำไม่ได้หรอกทำได้ได้ยังไง ไม่มีทาง ไม่มีทาง อ่ะอาจจะได้ก็ได้นะชอบแบบว่าสไตล์มินิมอลคือแม่งมีแค่เสาคานอ่ะ <laughs> อยู่อย่างนั้นอ่ะอะไรอย่างนั้นได้คือแบบแค่ค่าโครงสร้างอ่ะคิดง่ายๆเลยตารางเมตรละ หมื่นห้าพัน นะครับราคาทั่วๆไปนะบ้านหลังนั้นกี่ตารางเมตรถ้าดูด้วยตา
มันดูใหญ่ใช่ไหมเหรอ
เออมันดูใหญ่อ่ะสี่ร้อยตารางเมตรตารางเมตรละ หมื่นห้าพัน ก็เท่าไหร่แล้ววะ ห้าสี่ยี่สิบสี่ห้าหกหกล้านแล้วอ่ะยังไม่รวม อินทีเรีย เลยอ่ะ เออ อินทีเรีย <laughs> อีกแบบ ง่อยสุดแล้วอ่ะก็อีก หมื่นห้าพัน อ่ะ ก็สิบล้าน up อยู่แล้วบ้านอย่างนั้นคือถ้าจะเอาให้แบบสวยเหมือนอย่างนั้นเลยอะนะ
หรือ
ยกเว้นยกเว้นว่าเขาไปลดสเปค นู่นนั่นนี่อ่ะแต่ว่าคือเราไม่เห็นแปลน
ทำไมแล้วแปลนมันจะมีผลยังไง
ก็เราจะรู้พื้นที่ไงอันนี้เราเห็นแค่รูปใช่ไหมคือรูปมันอาจจะหลอกตาก็ได้
มีชั้นเดียว
น่าจะสองชั้นป่ะถ้าดูจากเนติฟ
หรือว่าสร้างแค่โรงรถ
เออสี่ล้านคุณทำแค่โรงรถหรือเปล่า
สิละ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามีโรงรถ
เออเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะงั้นแบบว่าจะโพสอะไรก็แบบว่า เอาพอดีนะเอาแบบความจริงนิดนึงว่าเดี๋ยวจะซวยนะเวลาคนก็มาเค้นถามเยอะๆอย่างเงี้ยตอบไม่ได้ขึ้นมาเงี้ย
แล้วก็คนที่เขาไม่รู้ก็จะเข้าใจผิด
เออใช่ใช่แล้วอย่างเงี้ยสมมุติแบบว่าคนทั่วๆไปที่เขาไม่รู้ราคาจริงอ่ะเขาไปเห็นอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็หุยคุณปาล์มคุณปาล์มทำอินทีเรียอย่างเดียวเนี่ยคุณปาล์มคิดตารางเมตรละหมื่นห้าอุ้ยอีเพจนั้นทำบ้านทั้งหลังสี่ล้านเองนะคะเชิญครับผายมือเลยอะเชิญเลยครับเอออยากจะบอกว่าอินทีเรียเพลียช่างก็มีลูกค้าบางคนเหมือนกันส่งแปลนมาเราคิดราคาคร่าวๆไปว่าน่าจะประมาณนี้ครับลูกค้าที่ถามมาโอ้ แพงมากเลยของโครงการนี่คิดมาแค่ห้าแสนเองเนี่ยได้อย่างนี้เลยได้อย่างห้องตัวอย่างเลย
อืม
นี่ผายมือเลยอ๋องั้นก็เชิญเลยครับ
เชิญ
ไม่ได้แบบอยากได้นะ เพราะเราทำไม่ได้จริงๆถ้าเกิดมีคนทำได้แล้วคุณได้ราคานั้นอะเรายินดีด้วยนะครับดีใจด้วย
แล้วเราทำไมถึงพี่ปาล์มบอกว่ามันทำไม่ได้
จริงๆมันก็อยู่ที่เราคุยกันใน detail แหละว่า คุณอยากให้ทำอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนคือเราบอกราคาในมาตรฐานเราถ้าจากประสบการณ์เราจากสิ่งที่เราทำคุณภาพที่เราทำของที่เราใช้เราก็เลยบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่ถามว่าอยากให้ทำในห้าแสนทำได้ไหมเช่นคุณบอกมาคุณมีงบห้าแสนทำอะไรก็ได้ในห้าแสน ก็ทำได้ก็ผนังเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเราก็ติดวอลเปเปอร์ติดวอลเปเปอร์ เลือกวอลเปเปอร์ตัวถูก เฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ของจีนของก๊อปถูกๆก็ได้ก็ชนินบางตัวมันก็ถูกก็ทำได้แหละอยู่ที่ว่าคุยกันคือมันต้องคุยกันอะไม่ใช่บอกว่า โอ้ยแพง เจ็ดแปดแสน นี่ผมไปให้คนนู้นทำแค่ห้าแสนเองก็ก็เชิญครับ ไม่ได้ อยากรับงานเยอะ
อืม
มันเหมือนแบบ เอา รายการของที่อื่นมาให้เราดูแล้วก็อ่ะช่วยคิดราคาให้หน่อยอย่างเงี้ยเออก็เหมือนเทียบอะเพราะงั้น ก็ไม่ได้อยากให้เราทำแบบอยู่แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะทำมากขนาดนั้นนั่นแหละเราพูดหลายๆครั้งแล้วว่า คือจะทำอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบโอเคทั้งสองฝ่ายอะใช่ปะ คุณรับเราได้เรารับคุณได้เราก็รับ ถ้ารับกันไม่ได้เกลียดกันก็ไม่ต้องรับรับทำไมทำไปแล้วก็เกลียดกัน คือบังเอิญไปเห็นเมื่อวานนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรอ่ะเราควรจะพูดตรงๆมากกว่าอย่าแบบโพสหาแสงอะไรเงี้ยโพสเรียกแขกไม่รู้อ่ะเราว่าทำไม่ได้อ่ะ
ยากมาก
ทำได้แต่ว่ามันไม่มีทางได้เหมือน render นั้นอ่ะ แล้วอย่างนี้มันเรียกว่าหลอกลวงมะล่ะ
แล้วถ้าเกิดจริงๆพื้นที่เขาเล็กมากอะแต่แค่เขาแบบ render แล้วแบบดูอลัง
มึงใช้วายอะไรใช้วายแบบว่า
มันมันพอดูสเกลเขามันก็ต้องพอดูได้เพราะมันก็มีรถวาง
ใช่
มันก็มีอะไรอย่างนี้อยู่
สี่ล้านไม่มีทาง สี่ล้านเฉพาะ interior เอออันนี้ได้สี่ล้านเฉพาะโครงสร้างยังไม่มี finishing อ่ะก็คือมีผนังแล้วมีผนังมี
มีไฟมีอะไรอย่างนี้ไหม
มีมีแบบว่าเป็นท่อเดินอยู่อะไรเงี้ย ไฟอ่ะเดินมาแล้วแต่ยังไม่มีฝ้าอะไรเงี้ยสี่ล้านอ่ะได้เอาเวลานั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ พูดกันแบบแฝงแฝงพูดกันตรงๆใช่ป่ะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ ไม่ได้แบบ มาหลอกอ่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ทำกะรวย
เออเออประเด็นคือเราไม่ได้แบบอยากรับงานเยอะๆเพื่อให้รวยนะครับถามว่าเราอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่
เพราะเรารวยอยู่แล้ว
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากแบบ รวยแล้วเหนื่อยเราก็ไม่เอาอ่ะเราก็รวยแต่พอดีนะเน้นสบายใจนะ ถามว่า ถ้ารวยเอาไหมเอา <laughs> แล้วก็รูปภาพที่เราขายไปคราวที่แล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับซื้อเป็นเซตก็ได้เป็นเซตแบบว่าสองชิ้นหรือว่าสี่ชิ้นก็ได้นะครับมีคนมารีวิวแล้วด้วยว่าแบบซื้อไปแล้วปังแล้วเฮงนะ
รีวิว
<laughs> ก็นี่แหละไม่อยากรวยหรอกแต่ว่าก็ช่วยซื้อนิดนึงนะ <laughs> ไปดีกว่าแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ